วัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี มาเอาความรู้เล็กๆน้อยๆ มื้อนี้ก็สิเน้นไปทาง เอฟ ซี ที่กำลังจะปลูกยางและก็มีพื้นที่บ่หลายเนาะ เอฟ ซี มีที่ สองไร่สามไร่ห้าไร่ประมาณนี้เนาะ แต่ก็ว่าคิดอยากจะปลูกยาง ก็คลิปนี้ก็สิมาแนะแนวเนาะครับเนาะว่า พื้นที่น้อย อย่าเอาจำนวนต้นไปอวดหมู่เนาะหมายความว่าจั่งใด เอฟ ซี ก็คือว่า อย่าไปเอาจำนวนต้นไปคุยว่าเฮ้ยเฮามียางสามร้อยต้นเฮามียางแปดร้อยต้นพันต้น ทั้งๆที่เฮามีพื้นที่น้อยนะ เอฟ ซี มันจะเกิดปัญหาภายหลัง ถ้าเฮาไปเน้นที่จำนวนต้นเฮาอยากได้ต้นหลายเฮาไปปลูกที่ มันจะเฮ็ดให้ต้นยางของเฮามันบ่ใหญ่เนาะ เอฟ ซี มันจะแย่งสารอาหารมันจะแย่งแสง มันสิบ่ใหญ่มันสิสูงอย่างเดียวและผลผลิต มันสิเนาะลดลงตามมา บ่ว่าสายพันธุ์ใดสิให้ผลผลิตบ่เต็มที่นะ เอฟ ซี ถ้าเฮา ไป ใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าไปปลูกยางให้ได้หลายต้นนะครับ ก็สิเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันเลยนะบาดนี้ เอฟ ซี จากประสบการณ์ของผมเนาะจากประสบการณ์ผมอยู่กับยางมาสามสิบห้า สามสิบหกปีเท่ากับอายุผมเลย เนาะส่วนแรกกะอีพ่อก็จนได้โค่นขาย ปลูกใหม่ได้ห้าปีแล้วที่ผมได้ทำคลิปยางสี่ปีห้าปีในคลิปของผมนั่นแหละครับนั่นละส่วนนั่นแหละครับ ที่โค่นขายไปแล้ว ประสบการณ์ของผมมันก็ถ้าอยากให้โม้จักหน่อยก็ มันได้มาแต่เมื่อเกิดนะ เอฟ ซี มันซึมซับเข้ามาเทื่อเล็กเทื่อน้อย พอผมใหญ่มา อยู่มสามมสี่ก็ มันมีการส่งเสริมปลูกยางทางภาคอีสานหลายขึ้นมาก็มีการอบรมเนาะครับ ผมได้อบรมแต่สมัย สกยเนาะครับเนาะจน จนรัฐบาลท่านประยุทธ์เปลี่ยนเป็นกยทนะผมอยู่แต่สมัย สกยนะครับ กับความรู้ทั้งประสบการณ์ทั้งการอบรมมาผมก็ได้มา ปรับปรุงในสวนของผมสวนของเอื้อยของพี่ชายเนาะครับเนาะก็เลยเป็นความรู้แชร์ประสบการณ์ออกมาใน YouTube ในช่องของผมนี่ก็คือ เฮาปลูกห่างต้นยางสิใหญ่ครับ เอฟ ซี เมื่อต้นยางใหญ่นี่ เฮ็ดจั่งใดน้ำยางก็ออกหลายนั่นนะครับ เปรียบเทียบให้เห็น ภาพก็คือนี่ครับ ต้นยางต้นนี้บริเวณนั้นมันก็รอแดนตายเนาะมันก็เกิดความห่างนะครับ เอฟ ซี และก็ เปรียบเทียบข้อที่สองก็คือ ส่วนมากต้นยางริมรั้วริมแดนที่ไม่มี ที่ด้านข้างไม่มีต้นไม้หรือว่า บ่มีต้นไม้ บ่มีต้นไม้ใหญ่งำป่ายางเฮาเป็นพื้นที่สวนมันพื้นที่โล่งๆนะครับริมแดนริมรั้ว กกยางเฮามันสิใหญ่ครับ เอฟ ซี ริมรั้วริมแดน กกยางเฮาสิใหญ่ อันแดนพังนั่นคือเพิ่นปลูกนำหลังเนาะมันสู้ของผมบ่ได้ของผมมันใหญ่กว่ามันก็เลย เบียดทางข้าง ความรู้ในตรงนี้ก็คือ ในพื้นที่เลาะริมรั้วนี่เนาะสาเหตุที่ให้ต้นมันใหญ่ เอฟ ซี ที่เฮ็ดให้ต้นยางเฮาใหญ่ นี่ครับ พื้นที่มันออกไปหากินไกลเนาะ เอฟ ซี พื้นที่มันออกไปหากินไกลโดยบ่มีขีดจำกัดหากเดินออกไปได้เลย ทั้งฟ้าทั้งฟ้า รับแสงเต็มที่เพราะว่าบ่มีต้นไม้ใหญ่บังแดดบังหยังงำเนาะครับเนาะพื้นที่หากิน รากหากินไกลแสงอากาศพร้อมครบสมบูรณ์เฮ็ดให้ต้นยางใหญ่ครับ เอฟ ซี เมื่อต้นยางใหญ่น้ำยางมันก็อยากออกหลายเนาะนี่ก็ก็เต็มถ้วยเลยครับ เอฟ ซี หน้าสูงสองเมตรเนาะเปิดเปิดหน้าใหม่ครับ เอฟ ซี เปิดหน้าใหม่หน้าสูงสองเมตร สองเมตรสองเมตรนิดๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ยางสี่มีดเนาะในฤดูแล้งก็เต็มถ้วยได้ ได้แกะออกแล้วก็ได้หย่อนลงใหม่นะครับเนาะ ได้สามมีดเต็มถ้วยมีดที่สี่เมื่อคืนนี้แกะออกแล้วก็มาหย่อนน้ำส้มก็หย่อนลงใหม่ ก็คือนะครับเนาะว่าง่ายๆก็คือว่า พื้นที่น้อยๆของเฮานี่ก็อย่าไป ปลูกเพื่อเอาจำนวนต้นนะครับ เอฟ ซี อย่าปลูกเพื่อเอาจำนวนต้น เน้นไปที่ ผลผลิตดีกว่าคือเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันใหญ่ คือผมบอกเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันใหญ่คือที่ผมอยากจะบอกคือความห่างของ ความห่างของสวนความห่างของต้นยาง เมื่อปลูกห่าง ใบ ใบรับแสงได้เต็มที่เนาะครับเนาะบ่เบียดเสียดกันบ่แย่งอากาศกันมากเกินไป มันลำต้นเขาก็สิใหญ่ เมื่อใหญ่ผลผลิต ตามมาครับ เอฟ ซี สอง เฮาก็มีในเมื่อต้นยางเฮามีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยต้นเนาะพื้นที่หน่อย เฮามีกำลังแรงทรัพย์ที่จะให้อาหารเขาสมบูรณ์ทุกต้น บ่แม่นว่ามียาง สองถึงสามพัน ต้นแต่บ่มี ปุ๋ยคอกบ่มีปุ๋ยเคมีใส่ให้เพียงพอหน้ายางตายเรียบคือกันครับ เอฟ ซี หน้ายางตายหลายไปเบิ่งเลยใน คลิปกลุ่มยางพารา พวกเสียพวกหยัง มียางเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยไร่หรือว่าพันๆไร่นี่ดูแลบ่ทั่วถึงน่ะหน้ายางตายท้องหลายแล้วต้นยางบ่อยากสมบูรณ์ซ้ำ เอฟ ซี ลอง เอฟ ซี ลองไปเบิ่งลองไปเบิ่งก็ได้เปรียบเทียบไปเบิ่งก็ได้ นะ แต่ว่าผมนี่อยากให้แนะนำ ปลูกห่างๆไว้ เอฟ ซี บ่ว่าสายพันธุ์ใดผมบ่เน้นไปตามสายพันธุ์ก็แล้วกันมักสายพันธุ์ใดก็ ปลูกห่างไว้คือว่านะครับพื้นที่หากินของห้าของเขาไปไกล ในเมื่อพื้นที่หากินไกลเขาก็ได้กินอาหารหลายเนาะ เอาไปหากินได้ไกลๆอ่ะก็ได้กินอาหารหลายกลับคืนมานะครับเนาะพร้อมกับใส่เสริมนำ อากาศ อากาศบ่แย่งกัน สังเคราะห์แสงเต็มที่นะครับ เอฟ ซี น้ำยางมีเปอร์เซ็นต์ข้น ถ้าปลูกที่นี่เบียดเสียดกันขึ้นไป เบียดกันขึ้นไปหาแสงอย่างเดียวมันสิเป็นแบบจ่อยๆน้อยๆ แล้วก็มีใบน้อยๆทั้งปลายเนาะ นี่ความห่างถ้าว่าเรื่องใบว่าเรื่องใบเขาครับมื้อนี้ มันห่างเนาะ กิ่งมีแต่กิ่งใหญ่ๆครับสามกิ่งสี่กิ่ง กิ่งใหญ่ๆครับต้นก็กิ่งใหญ่ๆ ใบบัดนี้ครับโอ้ยบ่ต้องพูดถึงเลยพวกเลาะแดนริมแดนใบหลายครับ ถ้าให้หันเข้ามาทาง ทางกลางทางกลางสวนนี่ ใบก็จะแทบจะเหลือแต่แถวยอดนะครับ เอฟ ซี แถวยอด มันบ่มันบ่ได้ กินอาหารเต็มที่ซ้ำทั้งขอกดอกเนาะ บ่ซ้ำทั้งขอกก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับผมอยากจะบอก เอฟ ซี มือใหม่ ที่กำลังจะปลูกยางอย่าไปเน้นจำนวนต้นนะอย่าไปเน้นจำนวนต้นนะครับ เอฟ ซี ให้เน้น ความสมบูรณ์ ให้เน้นความสมบูรณ์ซะมากกว่า เพราะว่าความสมบูรณ์นี่มัน มันให้ต้นยางเฮามันได้ ผลผลิตนะ เอฟ ซี มันสิตอบสนองกับผลผลิต หนาสูงสองเมตรครับ เอฟ ซี หนาสูงสองเมตรเปิดหน้าใหม่เปิด จะซ้ำเปลือกแล้วล่ะนะครับนะรอแดนเขาดิครับ ไม่ค่อยมีกกยางได้ครับมันห่างๆมัน ของผมหงำมันตายออกไปหมดเลยแถวแรกของเขานี่ ใหญ่บ่ได้เนาะมันบ่ใหญ่ ผมปลูกก่อนนะ เอฟ ซี ครับ เต็มถ้วย หน้าสูงครับ นะแดนครับ แดนผมเนาะ เอาละครับคลิปนี้บ่เป็นประโยชน์น้อยก็คิดว่าเป็นประโยชน์หลายสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่ก็ลองทบทวนคำเว้าของผมเบิ่งเนาะครับ เอฟ ซี ว่า ปลูกยางห่าง ได้รับแสงดีอากาศดีเพียงพอพื้นที่หากินของฮาก ว่างไกล กินอิ่ม น้ำยางออกหลาย นะครับ ผม ใส่ประสบการณ์นี้มาบอกกับ เอ็ม ซี เพื่อจะเอาไป พิจารณาเบิ่งว่า ผมมันเว้าถูกบ่หรือว่า จังใดกะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเนาะหรือว่ายังบ่เข้าใจท่อนใดก็ สอบถามเข้ามาครับเพราะว่าผมก็ได้เห็นในกลุ่มเนาะว่าพื้นที่น้อยจะปลูกยังไงอะไรยังไงครับผมก็ ขอใส่คลิปนี้ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับ